เวลาเราเดินบนฟุตบาทเนี่ยเราจะเห็นว่าฟุตบาทพังระเนระนาดเลย ราคาก็แพง ซ่อมก็บ่อย ของก็คุณภาพไม่ดี รัฐคิดว่าเขาควรจะได้เท่านั้นก็ให้เท่านั้น ทุกคนเท่ากันหมด ยกเว้นบางกลุ่มที่สูงขึ้นไปซึ่งประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ แต่ไม่รู้จะร่วมยังไงที่จะมีสิทธิ์มีเสียงที่จะลงโทษที่จะเอาผิดหรือที่จะบอกรัฐว่าอันเนี้ยไม่โอเค ช่วยทำให้ดีขึ้นหน่อย คอร์รัปชันคือการขโมย แต่ว่าเป็นการขโมยจากผู้มีอำนาจ ขโมยอะไรบางอย่างไปจากประชาชน อาจจะเป็นเงินทอง อาจจะเป็นทรัพย์สิน รวมไปถึงขโมยอำนาจ ขโมยความเป็นธรรม ขโมยสิทธิบางสิ่งที่พึงได้ มันก็เลยเป็นเรื่องของรัฐ ซึ่งคำว่ารัฐในที่นี้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลนะ เป็นข้าราชการ เป็นภาครัฐ เป็นกองทัพ เป็นผู้มีอำนาจก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงการให้สินบน การยักยอกงบประมาณของรัฐ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มันคุณภาพไม่ดี การแต่งตั้งพวกพ้องตัวเอง การใช้นโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์พวกตัวเอง พวกนี้มันเกิดขึ้นจากผู้มีอำนาจ ซึ่งเขากำลังใช้อำนาจเพื่อขโมยบางอย่างไปจากประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราคิดว่าอะไรคือคอร์รัปชันหลักการง่ายที่สุดก็คือมีการขโมยอะไรบางอย่างไปจากเราโดยผู้มีอำนาจ นั่นน่ะคือคอร์รัปชัน จริงๆมีอำนาจแค่ไหนก็คอร์รัปชันได้ เพียงแต่ว่าในบางสังคมคนมีอำนาจเพียงนิดหน่อยก็โกงแล้ว บางสังคมมีอำนาจมากๆจึงจะโกง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็นนักการเมืองที่คุมกระทรวงใหญ่ๆ ผมก็คอร์รัปชันได้ หรือจริงๆผมเป็นครูที่สอนอยู่ในห้องเรียนของเด็กนักเรียนเล็กๆ แล้วผมให้ความเป็นธรรมกับนักเรียนไม่เท่ากัน แล้วผมให้ความเป็นธรรมไม่เท่ากัน เพราะพ่อแม่ของเด็กนักเรียนบางคนซื้อขนมมาให้ผมบ่อยๆ ผมก็เลยดูแลลูกเขาเป็นพิเศษ อย่างนี้ก็เป็นรูปแบบคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ตั้งแต่นักการเมืองที่คุมกระทรวงขนาดใหญ่ไปจนถึงคุณครูในโรงเรียนเล็กๆ หรือข้าราชการตัวเล็กๆ ที่ไม่ทำตามหน้าที่ที่เขาพึงจะทำเลิกงานเร็วไม่ตั้งใจทำงานไม่ทำเพื่อประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้ก็เป็นรูปแบบของคอร์รัปชันเหมือนกัน ทีนี้ถ้ามองกลับในมุมของประชาชน ผลกระทบของเขามันเกิดจากตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ เพราะเวลาประชาชนอยู่เนี่ยเราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมหนึ่งในประเทศหนึ่ง เราจำเป็นต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานและสิทธิพื้นฐานร่วมกันบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ถนนด้วยกัน เราใช้ทางเท้าด้วยกัน เวลาเราเดินบนฟุตบาทเนี่ยเราจะเห็นว่าฟุตบาทพังระเนระนาดเลย ซ่อมก็ไม่นานด้วยนะ ไม่นานซ่อมทีหนึ่งคือซ่อมค่อนข้างบ่อยแล้วไม่ถูก เพราะฉะนั้นพอทุกอย่างประกอบกันปุ๊บราคาก็แพง ซ่อมก็บ่อย ของก็คุณภาพไม่ดี ไปจนถึง เรื่องใหญ่ๆ เช่น การได้รับความยุติธรรมที่ไม่เท่ากัน การได้รับสวัสดิการที่ไม่เท่ากันระหว่างคนมีมากคนมีน้อย หรือการได้รับผลประโยชน์จากนโยบายที่รัฐออกให้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันมีตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่ และนอกจากความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในแนวตั้งแล้วเนี่ยแนวนอนความเป็นธรรมก็มีปัญหาด้วย เพราะมันจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ใกล้ชิดนักการเมือง กลุ่มคนที่เข้าถึงผู้มีอำนาจมากกว่า ได้ประโยชน์มากกว่า ในขณะที่กลุ่มที่ไกลกว่าไม่มีสิทธิ์มีเสียง ไม่มีพลังไม่มีอำนาจการต่อรองก็ได้อะไรเท่าที่รัฐคิดว่าเขาควรจะได้เท่านั้นก็ให้เท่านั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือรูปแบบที่รัฐกำลังขโมยเงิน ขโมยทรัพย์สิน ขโมยความเป็นธรรม ขโมยประสิทธิภาพของสิ่งที่เราพึงได้ไปจากเรา ถ้ามองในเรื่องลำดับขั้นกับเรื่องการทุจริตที่จริงถ้าภายใต้โครงสร้างมันมีความเท่ากันมากขึ้น โอกาสที่จะทุจริตควรจะน้อยลงนะโดยหลัก เพราะว่าเวลาที่โครงสร้างมันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น มันไม่ได้แปลว่าหน้าที่คุณเท่ากัน แต่ความรับผิดชอบ การแบ่งปันผลประโยชน์ แล้วก็การสร้างความร่วมมือมันจะเท่ากันด้วย ดังนั้นถ้าใครคนหนึ่งทำผิด มันจะมีคนจำนวนมากที่มีอำนาจเท่าๆกับเราแล้วเหมือนกับเราเนี่ยกำกับเขาอยู่ ต่างกันถ้าสมมติว่าเป็นโครงสร้างตามลำดับขั้นเนี่ยถ้าสมมติใครคนหนึ่งทำผิดคนกำกับคือคนที่มีอำนาจสูงกว่า ถ้าคนนี้ดีลกับคนที่มีอำนาจสูงกว่าได้แค่คนสองคนรอด และคนนี้จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจสูงกว่าในอนาคต เพราะฉะนั้นโอกาสในการโกงของสังคมที่มีโครงสร้างเป็นลำดับชั้น กับสังคมที่มีความเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกันก็มีโอกาสน้อยกว่า แต่ต้องเท่าเทียมกันจริงๆนะ เพราะมันจะมีโอกาสเกิดอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนเท่ากันหมด ยกเว้นบางกลุ่มที่สูงขึ้นไป ซึ่งอันนี้มันก็เป็นประสบการณ์การล่มสลายของสังคมคอมมิวนิสต์บางแบบสมัยก่อน ก็คือเหมือนว่าทุกคนจะเท่ากันแต่มีบางคนที่เหนือกว่าคนอื่น อันนี้ก็จะเป็นสังคมคอมมิวนิสต์ที่เหมือนเท่าเทียมกันแต่ซ่อนลำดับขั้นไว้ ทางแก้เนี่ยมีสองอย่างที่ต้องทำพร้อมกันหนึ่งคือต้องมุ่งไปทางการเปิดเผยข้อมูล เพราะคนต้องรู้ก่อนว่ารัฐทำอะไรไม่ทำอะไรทำอะไรด้วยงบประมาณเท่าไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นการเปิดเผยข้อมูลเป็นเรื่องที่หนึ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ว่ารัฐทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้น ตรวจสอบยากทำอะไรยาก และสองคือต้องมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะตอนนี้ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ แต่ไม่รู้จะร่วมยังไงที่จะมีสิทธิ์มีเสียงที่จะลงโทษที่จะเอาผิดหรือที่จะบอกรัฐว่าอันเนี้ยไม่โอเค ช่วยทำให้ดีขึ้นหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีกลไกสองอันประกอบกันหนึ่งคือการเปิดเผยข้อมูลหรือความโปร่งใส ให้คนรู้ก่อนว่ารัฐทำอะไรบ้าง กับสองคือคนมีช่องทางหรือมีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมให้รัฐได้รับรู้หรือเข้าไปแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสองอันนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่รัฐจะใช้อำนาจที่ขโมยอะไรบางอย่างจากประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็ยากขึ้น คอร์รัปชันคือการขโมย แต่ว่าเป็นการขโมยจากผู้มีอำนาจ ขโมยอะไรบางอย่างไปจากประชาชน ผลกระทบของเขามันเกิดจากตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ เพราะเวลาประชาชนอยู่เนี่ยเราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมหนึ่งในประเทศหนึ่ง เราจำเป็นต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานและสิทธิพื้นฐานร่วมกันบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ถนนด้วยกัน เราใช้ทางเท้าด้วยกัน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ เช่น การได้รับความยุติธรรมที่ไม่เท่ากัน การได้รับสวัสดิการที่ไม่เท่ากันระหว่างคนมีมากคนมีน้อย หรือการได้รับผลประโยชน์จากนโยบายที่รัฐออกให้ไม่เท่ากัน